มาพี่น้องนะคะ นี่ก็มา นมก็มีขวดนึงละแต่ว่าเอาไว้ก่อนเนาะ นะคะมาทาครีมแต่งหน้าแต่งตากันก่อน คลิปนี้ก็เหมือนเดิม นะคะ เกาะสมุยมื้อนี้อากาศดีดี อากาศดีมากมายนะคะ ครีมบำรุงก่อน การนิเย่รสส้ม ทาครีม นีเวีย นีเวียพี่น้องเข้มข้นมากเลยนะคะ นี่ ป้ายลงไป หนาๆสักหน่อย ตรงคอด้วยนะคะทุกคน เข้มข้นแห้ง ทาไปทามาก็มัก สมัยเป็นสาวนะซื้อมาทาดีดีป่ะ นีเวีย เนื้อครีมเข้มข้น น้องนุ้ยฮ้องเพลงอยู่ทางเทิงเสียงเพิ่นร้องเพลง <laughs> เพิ่นร้องเพลงพี่น้องเอ้ย นี่คอเฮา เรียบร้อย ยังบ่ทันได้พอเด้อพี่น้อง วันนี้ก็สิมา ทาครีมอันนี้อีกบัดนี้ นะคะ ทาครีมกันแดด นะคะ ทับอีกรอบนึง กันแดด ครีม เนียนขึ้นนะคะทุกคน อืม นี่นะคะ เอาแบบให้ทั่วๆไปเลย นี่ เน้นหน้าผากจักหน่อยเนาะจ้า หน้าผาก หน้าผากเป็นรู้สึกว่าเป็นฝ้าหลายๆนะ เพราะว่ามันแห้งแล้วแหละเนาะ หน้าผากเรา ตรงหน้าผาก ตรงโหนกแก้ม ตรงโหนกแก้ม ตรงจมูก ตรงดั้งนี่ล่ะ ฝ้ามักสิเกิด อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเอาครีมออกจากขนคิ้วจักหน่อยเนาะ โอ้ ครีมอันบำรุงเราก็เข้มข้นแฮงเลย อ่า ดีแฮงพี่น้องสาวเดือนใช้แล้วรู้สึกว่าดีแฮงใช้สาม สามอย่างนะคะทุกคน ครีมเซเว่น อย่างก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสิเอามาทาสาวเดือนสามชั้นเด้อพี่น้องเด้อ สามชั้นนะคะทุกคนค่ะ ทาครีม หนาหน่อย บำรุงผิวหน้า ทีนี้ก็สิมาเขียนคิ้วจักหน่อย เขียนคิ้วจักหน่อย แต่ว่าเราสิเอาผ้าขนหนูมาเช็ดตรงหัวคิ้ว เอาครีมออกจักหน่อยเนาะ เพราะว่าครีมมันเข้าไปในขนคิ้ว เวลาเขียนคิ้วแล้วมันก็สิบ่ค่อยคักปานใด มันลื่นนะจ๊ะเนาะ อ่า เช็ดออกนะคะ ค่ะทุกคน แบบนี้ จะกันคิ้วจักหน่อยก็ได้ กันคิ้ว เป็นคนมักคิ้วโก่งโก่ง น้อยๆโก่งๆเนาะจ้ะ อืม ทางนี้ก็สิพอดีแล้ว อืม นะคะ เขียนไปตามคิ้ว เฮากันบางๆเวลาเฮาเขียนคิ้วกลับไปแบบเร็วๆเลยนะคะทุกคน อืม สาวเดือนมักโก่งแล้วก็น้อยๆเด้อพี่น้อง นี่นะคะ โก่งๆน้อยๆแต่ว่าสิเท่ากันบ่ บ่รู้นะคะ คิ้วบางทีก็บ่เท่ากันก็แม่น ที่ก็บ่เท่ากันเด้อพี่น้องเขียนคิ้ว แต่ละมื้อบ่ค่อยเท่ากัน นะคะนี่ อ่ะโอเคแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ได้นะจ้า อ่าวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปในคลิปนี้เนาะ นะคะ รู้สึกว่าหน้าอิ่มเอิบ ดีขึ้นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ